สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดบ้านกกอกนะคะ ที่พระพุทธชินราชเนาะ ที่เพิ่นประดิษฐ์นะคะ แล้วก็ถูกหม้อถูกปลวกนะคะ กินก็ผุพังนะคะ ลงจนหมดนะคะ แล้วก็มีสายบุญเนาะนะคะ ก็ร่วมทำนะคะ สร้างขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็จะมีพระนะคะ เพิ่นก็มาทำตรงนี้นะคะ วันนี้ย่าก็ถือโอกาสมาถวายน้ำให้ท่านอาจารย์นะคะ ไป เราไปถวายน้ำกัน แก้วนะคะ ก็จะเป็นสีแก้วค่ะ เราก็จะไปต่อศาลานะคะ ที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชนะคะ ที่ตรงนี้ อยากจะพาชมวิวนะคะ ที่สีกอ ป้ากาสูนงามเถอะเนาะดาว เข้าเพลอคืองามแท้ ป้างามแท้เนาะ <laughs> อีแต่จิ๋วก็คาน เข้าจะอ่อนกางาม หน้าทงนี้นะเท่าเอสหน้าทงแต่ผู้ไรแดงเอสบ่ เออเป็นอันเอสสองไอ้น้อง งามเพิงเขาอีเตกาเขาอีเตเท่านั้น ไปก่อนนะคะ เราจะไปดูสวนป้า โอ้โอ้โอ้ถนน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  จะพาเลาะดูนะคะ ย่าก็ไม่ได้พา FC มาดูนานแล้วเนาะตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นศาลปู่ตา อันนี้ตรงนี้เป็นศาลปู่ตาของหมู่บ้านกกอกนะคะ นานแล้วที่ไม่ได้พา FC มาทางสายเส้นทางนี้นะคะ เพิ่งจะนี่แหละ วันนี้พอดีไปดำนาเสร็จแล้วก็รอแอปเปี้ยวกับป้ากับน้องปู้นะคะ วันนี้มากกอกแล้วก็เลยรอ แล้วก็เลยย่าก็เลยเอาน้ำมาถวายพระคุณเจ้าเพิ่นเนาะนะคะ ที่เพิ่นทำงานทำศาลาค่ะ เราก็เลยนี่แหละ ถวายน้ำค่ะ เพิ่นว่าขุดน้ำบ่อก่อศาลานะคะ ย่อขาผู้เฒ่านะคะ ได้บุญได้บุญเยอะนะคะ เราก็เอาน้ำมาถวายให้แม่อิ่มทำบุญนะคะ กับวัดนะคะ ที่บ้านกกอก ที่วัดบ้านกกอกเนี่ยเคยเพิ่นมีพระนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ที่เอาที่แม่น้อย แม่นะแม่นกเนาะ นกพิษณุโลกนะคะ แม่นกเพิ่นเอามาสกิดว่าเอามาให้ชาวบ้านกกอกได้กราบไหว้นะคะ แล้วก็เลยตรงนี้แหละพอดีมันผุพังนะคะ แล้วก็เลยเพิ่นก็เลยทำใหม่นะคะ ก็แรงสายบุญนะคะ ที่ร่วมกันทำกำลังขึ้นเสานะคะ แล้วก็ขึ้นหลังคา อันนี้เป็นสวนยางลุงบี ของลุงบี ต้นทุเรียน ต้นหมากทุเรียน ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอชิกกกอกด้วยนะคะ ช่วยดูให้นะคะ ถึง 5 นาทีขึ้นด้วยนะคะ สวัสดีก็สวัสดีค่ะ